สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องของเราก็มีข้อคิดคติเตือนใจมาฝากกันค่ะ เงินเดือน เก้าพัน ในยุคนี้ใช้อย่างไรให้เหลือเก็บ กับ ห้า วิธีการเก็บเงินในยุคนี้ แม้เงินเดือน เก้าพัน ก็อยู่ได้ค่ะ แต่ละคนทำงานก็หวังต้องการที่จะมีรายได้และเงินเดือน ที่ทุกคนได้มานั้น มันก็ย่อมเป็นอะไรที่มาไวไปไวเช่นกัน แล้วยิ่งกับมนุษย์เงินเดือนบางคนรายได้แค่ เก้าพัน บาทต่อเดือน มันก็ไปกันใหญ่ หลายๆคนคงมีคำถามกันอยู่ในใจว่า ทำไมกัน มันเป็นไปได้หรอ เรื่องเงิน เก้าพัน บาทกับยุคที่อะไรอะไรก็แพงเช่นนี้ มันมีจริงด้วยหรอ แล้วเขาใช้วิธีออมเงินอย่างไร คือมันก็จริงๆนะ เงินเดือน หมื่นห้าพัน ไม่พอใช้ แล้ว เก้าพัน จะอยู่อย่างไร หลายคนคงคิดกันเช่นนี้ ไม่ได้ผิดกฎหมายแรงงานใช่ไหม เงินเดือนเท่านี้มีอยู่หรอ ขอบอกเลยว่ายังมีอยู่ ไม่ได้ผิดกฎหมายอะไรทั้งนั้น ก็เพราะว่าเกณฑ์เงินเดือน หมื่นห้าพัน เป็นแค่คำแนะนำของรัฐบาลที่บอกให้ผู้ประกอบการทราบเท่านั้น และไม่ได้ตราขึ้นให้เป็นกฎหมายซะทีเดียว ผู้ประกอบการจะทำตามหรือไม่ก็ได้ และใครที่กำลังเจออยู่จะบอกว่าเงินเดือน เก้าพัน เมื่อต้องการที่จะอยู่รอด ก็ลองไปปรับปรุงใช้ หรือเอาให้ใกล้เคียง สำหรับวิธีการใช้ชีวิตตัวเองค่ะ ข้อที่หนึ่ง ส่วนของค่าเดินทาง ค่าเดินทางที่ว่าไม่ว่าใครก็ต้องเจอ เดือนเดือนหนึ่งก็หมดไปเยอะเหมือนกัน ทางนี้แก้ไขมันได้ ด้วยการเลือกใช้ระบบขนส่งเช่น รถเมล์ หรือเลือกที่ทำงานใกล้บ้าน เพราะจะได้ประหยัดค่าเดินทาง และยังตื่นสายได้อีกด้วย สอง ส่วนของค่าอาหาร มันก็เป็นอีกสิ่งที่เหล่ามนุษย์เงินเดือนอย่างเราไม่อาจเลี่ยงมันได้ แล้วยิ่งในยุคที่ค่าครองชีพสวนกับทางรายได้เหมือนทุกวันนี้ พูดเลยว่ามันเป็นมหันตภัยร้ายมากๆ ที่เราสามารถประหยัดค่าใช้จ่ายพวกนี้ได้ ด้วยการทำอาหารทานเอง เพราะจะประหยัดค่าใช้จ่ายยังสะดวกไม่ต้องเสียเวลาออกไปซื้ออีกด้วยค่ะ สาม ส่วนของเงินเก็บ บอกเลยว่าข้อนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันค่ะ เพราะทุกๆคนจำเป็นจริงๆ ที่จะต้องมีวิธีการออมเงินไว้ เพื่อเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิด เช่น ค่ารักษาพยาบาล หรือค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดมาก่อน โดยจำนวนเงินที่เราต้องเก็บออม ก็ให้อยู่ที่ หนึ่งพัน บาท เก็บออมในทุกๆเดือนค่ะ สี่ ส่วนของค่าใช้จ่ายส่วนตัว ทุกท่านนั้น ก็ล้วนแล้วแต่มีกิเลสกันทั้งนั้น สำหรับเงินในส่วนนี้ ก็แบ่งออกเป็น หนึ่งพัน บาท ใครอยากจะซื้อหรือบริหารอะไรจัดการให้เรียบร้อย และเราต้องรู้ต้องเข้าใจว่าเงินเดือนเรานั้นมีไม่มาก ไม่ควรที่จะหมดไปกับอะไรที่ไร้สาระ ห้า ส่วนของค่าที่พัก ถือว่าเป็นปัญหาอยู่เหมือนกันค่ะสำหรับมนุษย์เงินเดือน แต่ปัญหานี้จะหมดไป ถ้าคุณยอมที่จะพักอยู่ที่บ้าน หรือแชร์ห้องกับเพื่อนๆ แม้คุณอาจจะรู้สึกอายที่ต้องประหยัด หรือรู้สึกไม่เป็นส่วนตัวก็ตามค่ะ แต่เชื่อเลยว่าการทำเช่นนี้ มันก็ช่วยให้คุณอยู่รอดได้ หากคุณมีความจำเป็นค่ะ บอกเลยว่าค่าหอไม่ควรเกิน สองพันห้าร้อย มันจึงทำให้คุณประหยัดได้ มนุษย์เงินเดือน เก้าพัน บาท ถ้ามีวินัยในการบริหาร มันก็ทำให้คุณสามารถใช้ชีวิตได้แบบไม่เป็นหนี้ ฟังดูอาจจะยาก แต่มันก็ดีกับชีวิตของคุณแน่นอนค่ะ เงินเดือน เก้าพัน ในยุคนี้ใช้อย่างไรให้เหลือเก็บ ขอขอบคุณแหล่งข้อมูล แสนสบาย คุณผู้ชมที่รับฟังเรื่องนี้แล้วมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ที่ใต้คลิปด้วยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ